วัตถุมงคลชุดสวยรวยทรัพย์เนี่ยนะ จะมีทั้งหมด 2 ชิ้น ชิ้นแรกประกอบด้วย กำไลจินดามณี จะมี 3 สีนะ ทองนาคเงิน ซึ่งลักษณะของจินดามณีเนี่ยเป็นกำไลสแตนเลสที่มีสีสันต่างกันไป แล้วแต่โฉลกของวันเกิด ซึ่งใครที่ชอบวันไหนหรืออยากจะให้อาจารย์เลือกเนี่ย ค่อยมาบอกอาจารย์ได้อีกทีนะกำไลจินดามณีเนี่ยนะ จะครบเครื่อง เพราะว่ายันจินดามณีเป็นยันที่ทำให้ได้ทั้งเงินไหลมาเทมาอย่างง่ายๆ ใครที่อยากจะเหมือนกับเสือนอนกินอยู่เฉยๆแล้วมีคนมาอุดหนุนเอาเงินมาให้เจรจาแล้วมีสายเปย์เนี่ยนะกำไลจินดามณี แล้วก็สีทองสีหน้าสีเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าโฉลกของดวงของ วันที่เราเกิดเป็นอย่างไรนะ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราได้ครบเครื่องแล้ว แล้วเราอยากจะเน้น ทีนี้จะเน้นอะไรอ่ะ พอครบเครื่องเป็นพื้นฐานนี่ชีวิตดีอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเน้นเสน่ห์อาจารย์แนะนำเลยนะ เอาจินดามณีไปคู่กับ สิ่งที่เรียกว่าตะกรุดโยนี ตะกรุดโยนีเนี่ยเน้นเสน่ห์กามราคะ เห็นตะกรุดดอกแบบนี้นะ เป็นตะกรุดดอกที่อาจารย์เนี่ยนะทำขึ้นมาแล้วให้ลูกศิษย์บูชามามากกว่า10 ปี คนมีประสบการณ์มาก เพราะว่าเมื่อพกพาอยู่ใกล้ตัวแล้วเอาใส่กระเป๋าใส่ไว้ที่ไหนก็ได้ จะทำให้คนเนี่ยเขาหลงไหลในเสน่ห์ เกิดกามราคะอันนี้ถือว่าเป็นของเสน่ห์แรง 18 บวกมากนะ ดังนั้นชุดแรกเลยนะจำนจินดามณีเลือก1วง และตะกรุดโยนีชุดนี้นะ ดูเอาไว้นี่คือชุดที่ครบเครื่องแล้วก็เน้นเสน่ห์แรง หลายๆคนบอกอาจารย์ เสน่ห์มีมากละ อยากได้เงินมากมากกว่า ไม่ยากอยากได้เงินมากๆเลยนะ แน่นอนพื้นฐานมีกำไลจินดามณีอยู่แล้วใช่ไหม ลักษณะนี้นะอ่ะทองนาคเงิน ก็เลือกเอานะ แต่อีกชิ้นหนึ่งอาจารย์แนะนำให้ใช้กบกินเดือน กบกินเดือนหน้าตาแบบนี้นะ เป็นลักษณะของกบอ่ะที่ เขาจะกินเดือนแล้วก็นั่งทับเงินทองเอาไว้ กบกินเดือนเนี่ยนะเป็นกบที่ทำให้ได้เงินได้ทองเนี่ยนะมากมายก่ายกอง เอาวางไว้ในที่เก็บเงินบางคนบอกเสี่ยงโชคเล่นหวยนะนอกจากใส่กำไลจินดามณีแบบนี้แล้ว ก็เอากบกินเดือนเนี่ยนะใส่เอาไว้วางเอาไว้ตรงที่เก็บเงินเอาใส่กระเป๋าก็ได้ใครมีการค้าขายเป็นธุรกิจใช่ไหมเอากบกินเดือนวางเอาไว้ในที่ที่เราคิดเงินลูกค้าเนี่ยเขาจะได้กินเงินแล้วมีเงินไหลมาเทมาเรื่อยๆดังนั้นเลือกให้ดีชุดแรกกำไลจินดามณีที่ครบเครื่องทุกอย่างแล้วมุ่งเน้นเสน่ห์ก็กำไลนะเลือกหนึ่งสีนะเข้ากับตัวเราแล้วก็มีตะกรุดโยนีชุดที่2กำไลจินดามณีแน่นอนแล้วก็ใช้กบกินเดือนแบบนี้นะให้ มาบูชาคู่กันอ่ะจะเอาชุดไหนเลือกเอาแล้วก็แจ้งแอดมินอย่าลืมว่านี่คือวัตถุมงคลที่ทำให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างครบชุดเพียงแต่เราอยากเน้นไปในทางเสน่ห์แรงหรือเน้นไปในทางได้เงินแรงๆใครที่อยากได้ทั้งหมดก็บูชาหมดได้อาจารย์แนะนำเลยนะว่าชุดนี้เป็นชุดที่อยากให้คนนะที่อยากจะมีชีวิตเปลี่ยนไปนะบูชาแล้วชีวิตจะได้ทั้งความสวยและความรวยครบเครื่อง